15 เมื่อวาน 14 วันนี้ 15 มาจวดนำกันพี่น้อง ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ นี่น่องลาย หรือขาลายครับ งามงามเพีย ลายงามคัก มาเลยครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย <coughs> ทั้งไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีนะครับ ไปกินนำกัน ทั้งยุโรป อเมริกา ฝั่งเอเชีย มากินนำกันพี่น้อง Hello my friend from all around the world, come and join me today. I have raw beef with a dipping sauce. Let's eat delicious together. Xin chào anh em Việt Nam đến ăn thịt bò sống và nướng chấm ngon với nhau. มา บ่หลายยายห่างพี่น้อง อยู่หลังบ้าน อันมันมีงาน ก็เลยกินบ่ได้ อันนี้มาอยู่ข้างบ้าน ข้างบ้าน หน้าบ้าน หน้าบ้านก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง แดดส่อง <laughs> อ่ะ ได้วัวเสียวไว้เงา เดิมกับโซมาพี่น้อง จวด โอ้ ข้าวเหนียวคือเก่า ลายงามๆ เอียงเลยนะครับพี่น้องเด้อ พวกเลแดดก็ฮ้อน เบิ่งแดดเด้อจ้าจ้า น้ำจิ้ม ครับ เอา เฮ็ดซูชิ <laughs> ข้าวปั้นเด้ มากินนำกันพี่น้อง จวด แดดเริ่มมาละ แดดไล่ สุดยอดพี่น้อง ทั้งไกลทั้งไกลมากินจุน่องลายนำกันเด้อครับ หวาน 7 8 9 10 ผมจะเพิ่มวันละลูกถึงจนถึง 20 ลูกพี่น้อง ถ้าเบิ้งนะครับเด้อ 11 2 13 14 15 อ่ะ วันนี้ 15 2 16 ไป 12 13 15 15 เมื่อวาน 14 วันนี้ 15 มาจวดนำกันพี่น้อง พริกขี้หนูควรกินกามนะพี่น้องนะ มันจะไม่ให้ทำให้เผ็ดมาก คือตำใส่น้ำพริกเหมือนกัน ครับ งอนลำ แมงวัน เผ็ดอยู่ แต่ชอบ จวดตัวละ สีแดงพี่น้อง ได้อยู่ <laughs> 3 วันแล้วครับ แซ่บมาก Hello, my friend from Indonesia. Terima kasih banyak, banyak. แดดเริ่มมาแล้ว เนื้อน่องมันนี่สวยมาก อ่ะพอละ ข้าวเหนียว เนื้อนุ่มมาก จุ่มถกแล้วครับพี่น้อง เป็นสะดุ้งไฟสะดุ้งน้ำห่อน ชุดเท่านั้นแหละ ครับ หู too strong <laughs> พริกผักเอามาประดับแล้วก็กินด้วยพี่น้อง ไม่หมดหรอกของเอามาประดับมันก็ประดับให้สวยงาม กินได้หมดพอเข้าตู้เย็นไว้ สามารถกินได้เป็นอาทิตย์ครับ รับรองว่าไม่เสียของ <laughs> แซ่บมาก ครับ ของมักกินได้บ่เคยเบื่อพี่น้อง เช่นเคย กินแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดี หมั่นกินยาครับ ผมครบรอบ 3 เดือนละ แล้วก็อีกวันสองวันก็จะไปกิน เอาไปรับยามากิน ป้องกันเนาะ แซ่บหลายพี่น้อง <laughs> อ่ะ มื้อนี้ผมพอส่ำนี้พี่น้องนะ มื้อหน้าผมพาเด็ดหาเมนูแซ่บมากินให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Ciao ciao, auf Wiedersehen บ๊ายบาย Cảm ơn nhiều nhiều. Love you all, love you Vietnam. บ๊ายบาย บ๊ายบาย.